เหมือนเขาจะเห็นพวกเราแล้วนะเขาเห็นพวกเราแล้วพี่คะ
เข้าเข้าร่างพี่หมดเลยน้องสาว
ไปเลยค่ะวุ้ย
อามุย
ขำ โอ้ยเกือบเกือบลัน
พี่ตรงนี้ไหม
ไม่เห็นครับ
วู้ฮู้เอามาแล้วค่ะฉันมาทำอะไรที่นี่
พี่ปาถุงมือไป ปาถุงมือ
พี่
เอ้าเอาทำไมพี่บล็อกอะเอ้า
Noah? Larry, what the hell are you doing?
อยู่นี่ถุงมืออยู่นี่
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
พี่สแปมสติ๊กเกอร์ช่วยแล้วกัน
ไปไม่ได้
เอ้ยพี่จะไปแคนเซิลพลัวอาฮีอาฮีอาฮี
โห โอชโอโอโน
อาฮีอาฮีอาฮีพี่ชายขา
ส่วนน้องอ่ะ
ไม่ไม่ต้องยุ่งไอ้กาฝาก
พาอเลนไป
พี่ชาย
ไม่ไอ้กาฝาก
กาฝากอะไรอย่าเรียกน้องอย่างนั้นสิคะ
ไม่
อาฮีอาฮีอาฮี
ไม่ พี่
น้องคันจังเลยอ่ะพี่
คันอะไรอ่ะ คันตรงไหนเหรอ
อ่านชื่อเพชรสิพี่
อ๋อ คันตูด
ตู้
<laughs>
แมงมุม
แมงมุมแต่เรามี
เดี๋ยวอเลนบินบินเอาแล้วกันนะจะหนีไปไหนพี่พาบิน
ฟิลิป เออบิน
ให้เล่นฟรีพี่
อย่าเห็นพี่รันเล่นราชาเคยเห็นราชาล้มสิบปีไหม
ไปได้
เอ๋สุดยอดไปเลยเดี๋ยวพี่ให้เลยสามวิ
ไม่ทำไมถึงชื่อแล้วเหรอบ้าน
กำแพง
เฮ้ย
เปิดกำแพงสูง
เอ้ยเปิดกล่องให้เฮ้ยอะไรเล่นเล่นนาฬิกานาฬิกายี่ห้ออะไรไม่รู้ด้านหลัง
เดี๋ยวหนูขอปั่นก่อนนะคะ ฮะ ฮะฮะนาฬิกาไหนอะ
นาฬิกานาฬิกา
โอ้ยยืมใครมานาฬิกา
หยิบพ่อมา
ยืมเพื่อนมา
อุ้ย
เอออุ้ย
แรงจังเลยอุ้ยหน้าโดมหน้าโดมแมงมุมหน้าโดม
แรงว่ะ
เขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็น
พ่อมาครับ
อะไรอยากดีดดีดเข้าโรงพยาบาลไหมดีดเข้าโรงพยาบาล
ไม่อะพี่แมงมุมเล่นโรงพยาบาลได้
เขายังอยู่หน้าโดมอยู่เขายังอยู่หน้าโดมอยู่เขามองไม่เห็น
หนูอยากเล่นที่ไหนอะเดี๋ยวพี่วางไม้กระดกไว้ให้
เล่นตรงไหนก็ได้โตแล้ว
หนูอยากเล่นบนเตียงเขายังอยู่หน้าโดมอยู่เหมือนเขาจะเห็น
เด็กน้อยโอเค
ไหวค่ะ
พวกเราแล้วนะเขาเห็นพวกเราแล้วพี่คะ
เข้าเข้าร่างพี่หมดเลยน้องสาว
ไปเลยค่ะวุ้ย
อามุย
ขำ โอ้ยเกือบเกือบลันอุ้ยลันว่างว่างไหมว่างยังไงโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอเลนได้ตังค์แล้วเหรอ
เล่นมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาพวกพี่แล้ว
ไม่เอาแล้วอเลน
ป้า
พี่ถ้ามันโดนใหญ่อะได้ตังค์เลยพี่
อ้าว
เอาหรอ
เนี่ยเดินไปชนใหญ่ทำไมวัยรุ่นฮะ
พี่ไม่รู้พี่ก็เลย ก็เลยเล่นก็เลยเก็บขอโทษ
โอ้โหก็เลยโดนไปซะเลย
โอ้ขอโทษได้ปะล่ะ
ไปดูแลราชาเราสิฮะ
พี่หนูจะหยิบจะหยิบของเข้าเข้าตู้
อ๋อ
แอบตึงเด้อ
แอบตึงโอเคครับโอ
ครับ
ฝากด้วย
เคครับไม่เล่นครับไม่เล่น
ได้ได้เดี๋ยวน้อง
ไม่เล่นครับไม่เล่น
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องส่งตังค์ให้
ราชาชื่ออะไรวะโอเค อ้าวราชาชื่ออาเลนลูนูนไปแล้วค่ะ
เล่นเล่นเล่นเห็นพี่ปะ
พี่เข้าไปตัวซูมครับ ฮะ
เห็นเห็นพี่ตรงนี้ไหม
ไม่เห็นครับ
วู้ฮู้เอามาแล้วค่ะฉันมาทำอะไรที่นี่เอ้าเอาทำไมพี่บล็อกอะเอ้า
พี่ปาถุงมือไป
Noah?
Larry, what the hell are you doing?
ถุงมืออยู่นี่ถุงมืออยู่นี่
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ลอง
เข้าใจไหม ขึ้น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 
ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างเงี้ย
ไปไปบล็อกให้ไปไป
พี่วาร์ปมาแล้วมันก็บล็อกเลยพี่ไม่รู้
บล็อกให้แล้วบล็อกให้แล้ว
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
พี่สแปมติ๊กเกอร์ช่วยแล้วกัน
ไปไม่ได้บล็อกอยู่
พี่สแปมติ๊กเกอร์ช่วยราชาเขาอยู่ข้างบนพี่
ไปไม่ได้ไปไม่ได้บล็อก
ราชาเขารอโดดข้างบนพี่
อ่าโอเคเขารอฉีดน้ำหอมอ่ะ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวน้องส่งตังค์ให้ครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดจะได้ใช่
เฮ้ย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 พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วชั้นสอง
มันโดดมันโดดมันโดดพี่เบิร์ด
อ่ะ
โอ้ยเล่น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  ฮุดาฮัจปราฮับรือฮับริยา
ไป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 
อ่ะอ่ะอ่ะเอาอ่ะอ่ะเอ๊ะฮะ อะ
อะไรเห็นพี่ปะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นพี่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางไม้กระดกให้
มาอะ
โอเคเลยพี่
ไม้กระโดดกระโดด
มาอะอะเอ๊ะ
ไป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 
มาตรงไหนนี้
ไว้เข้าที่จุ๊บ
จะลุกบอกนะจะลุกบอกนะ ฮึจะบ้า ก็ได้อ้าว มันเล่นที่เดิมอ่ะ
ไปแล้ว
ตรงพี่ตรงพี่มีไม้กระโดด
เออ
กระโดดเข้าฟาก
โอเคจะได้ไปไวขึ้นเขาโดดลงเขาโดดลงเล่น โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
ดักน้องดัก มาเลย <laughs> หายไปไหนดิ
แงมพี่มาแล้ว
พังไม้กระโดดยังยังตามมาเล่นต่อเอาพังพังพังแวะแวะแวะพังแวะพังแวะพัง
ตามเล่นตามเล่นตามเล่น พี่ดักไม้พี่ดักไม้พี่ดักไม้
ตามมาเลยนะตามมาเลยนะ เดี๋ยวส่งตังค์ให้พี่เบิร์ดแล้วนะ
นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยกูตัวทองมันกดตัวทองไปแล้วกดตัวทองไปแล้ว
อ่าใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้วดีดีดีใช้แล้วใช้แล้ว เดี๋ยวต้องส่ง
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย พี่วางฮึดอะ ฮึดโอเคพี่มาแล้วเล่น อัศปตา
มันพังไม้พังไม้
รุช
กดตัวบีกดตัวบีกดตัวบี
อเลนอยากเข้าโรงพยาบาลป่ะเดี๋ยวพี่
ไม่
เข้าไม่ได้
วางไม้กระดกไว้ให้
ไม่ไม่ไม่เข้าพี่แมงมุมมาเล่นโรงพยาบาลใน
ระวังระวังอยู่ที่ตูดอยู่ที่ตูดอยู่ที่ตูด
อเลนอเลนอเลน
โอ้โห
ตรงตรงตรงไม้นี้มีมีของ
ฝากมาเคลียร์ใหญ่ด้วยฝากมาเคลียร์ใหญ่ด้วยเมฆ
เออเคลียร์ใยหน่อย
เคลียร์ให้เคลียร์ให้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอ้ยชี
ตรงตรงนี้มีนาฬิกานะตรงพี่อะ
เจ็ดสิบ
อะไรวะ
ฮะ
ฮะเอาโทษโทษโทษเมื่อกี้พี่ซื้อของให้อยู่เมื่อกี้พี่ซื้อของให้อยู่ กำลังกดสั่งจองเลยเนี่ย
บังให้อยู่บังให้อยู่
โอ้ยกดบีกดกดบีกดบีกดบี เมื่อกี้จะกดซื้อน้ำหอมแม่งเอ้ยเอาอย่างอื่นไหมอย่างอื่นไหม
ตีตีโอเค ตรงตรงพี่มีด็อบลิน
เอาดับลินครับ
อ่ะพี่มีลักบี้อ่ะตอนเนี้ยเอาไหม
อ่ะเอาดับลินครับ
ด็อบลินตรงพี่
อ่ะพี่กดไปแล้วอ่ะเอาไปก่อนละกัน
ครับ
ลักบี้พี่อยู่ที่พื้นอ่ะเล่น
ไปแล้วพี่
ด็อบลินตรงพี่นะด็อบลินตรงพี่นะ
ได้เลย
เฮ้ยเขายังมองไม่เห็นเขายังมองไม่เห็นเขายังมองไม่เห็น
หายไปแล้ววะ นี่ด็อบลินตรงพี่
อุยตาย
ไปเลยพี่พี่บล็อกให้อ้าว
ดัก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 พี่จะวางพี่จะวางระวังระวัง
อะไรพี่เมย์กระโดดไม่
โอเค
ถึง
let's go ขุดแล้ว
ไปบ้านเล็ก อ้าวโอเคเก็บ
เงี้ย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 
ตึ๊บ
เงี้ย
เขาเขา เขาจะตีว่ะแต่เขาตีไม่โดนว่ะพี่บล็อก
ไปเลยแอนดรูฉันเลือกนาย <laughs>
เออตีฉันใหญ่
ไปหาที่ไปหาที่อื่นกันไหมไปหาที่อื่นกันไหมตรงนี้มีน้ำหอม
หนูซื้อเอง
แล้วบอกกี่ขวดเขาก็ซื้อให้เพื่อนเขาอะครับ
ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ
ใช่ใช่ซื้อให้เพื่อนฝั่งนี้
กดนะพี่กดนะ
ปรุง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 เออปรุงปรุงปรุงรุตะกะเต
เอื้อ ปรุงอะ อะสุปรุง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 อะ
ปรุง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 
เขาพังไปแล้วเดี๋ยวพี่จะวางแล้วพี่จะบอกนะ ชุบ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 
เดี๋ยวเก็บยายน้องเก็บยายน้องเก็บยาย
กดบีกดบีกดบี ชุ
น้องเก็บยาย
โอเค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 
ปรุงปรุงตุตุงตุงตุ
เก็บแล้วหมดแล้ว
เขาวาง
ตุงตุงตุงตะตะตะ
เขาวางเส้น เออ
ฮะ
โดนได้ไงวะพี่วางพี่วางพี่วาง
ไปไปไปบล็อก
โอ้โห
โอ้ยเอ้าแกพี่ลงมาบล็อกทันเปล่าไม่ทันเหรอ
ทันทันทัน
น้ำหอม
น้ำหอม
ทันทัน
โอเคเขาตีพี่เมื่อกี้พี่ลงมาช่วยบล็อกน่ะ
น้ำหอมหนู
ไอ้เธอไม่ได้บอกแม่นะ
เอ๊ะมา เอาเต็มหมดแล้ว
ทำไมพี่ไม่ถือไม่ได้โบ
อย่าไปเสีย ร้านราชาเราจะตายห่าแล้ว
หนูไม่มีของพี่อะไรเห็นพี่ปะ
พี่ก็ไม่มี
ของตรงนี้
พี่คะ
วาง
เอ้าสิงผิดคนพี่ผาย ค่ะไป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 ค่ะวู้
เออเก็บทันโว้ยเก็บทันโว้ย
โอเค ไปเลยเล่นฉันเลือกนาย
เดินมาหาเดินมาหา
ผู้ผู้เยาว์ซื้อดอบลินไม่ได้นะ แต่แต่พี่จะสั่งจองสนับมือให้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตูตูตูดูตูตู
ตุ๊
อะไร
ดูตู
ดตุ๊ด
เดี๋ยวพี่วาง
ตูไปไปไป
ตุ๊ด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 เรียบ
ไม้กระดกตรงทางที่เดิมนะแต่รอพี่ลุกก่อน
ได้เลยครับ
โดดลงมาบอกนะพี่มีสนับมือให้
โดดแล้ว
สนับมือส่งส่งให้แล้ว
แต่หนูมีสนับมืออยู่แล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวนมาเอาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บ
พี่บล็อกหลังให้อยู่พี่บล็อกหลังพี่บล็อกหลัง
เก็บเข้าตู้ให้ปะล่ะ
เออเขาตีพี่เขาตีพี่ล้มเขาตีพี่ล้มสวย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 
อะไรอยากเล่นไหนอ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้ให้
เขาดักหน้าเลยเขาดักหน้าเขาดักหน้า
พี่ตอนนี้คือเล่นตรงไหนก็ได้ตอนนี้
เขาดักหน้าค่ะพี่ ดะโอ้โหเฉียดเฉียดหอยไปนิดเดียว
ไม่ได้ว่ะ อุ้ยดี อะไรพี่อยู่ประตูนี้นะ
เฮ้ย
พี่อยู่ประตูนี้นะ
บุดะเฮ้ยอ่ะโอ้สุดยอดเลยเล่นสุดยอดเลยเล่น สุดยอด
ตรงนี้นะเลน ตรงนี้นะ
อ่าอ่าครับไหนตรงไหนครับอีกทีอ่า
เน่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 ประตูนี้ ประตูประตูที่น้องออกเป็นตรงท้องวีอ่ะเออ
พี่บังอีกรอบนึงแล้วเขาก็จะตี
ไปไป
อีกรอบ
กระโดดไป
เขายังอยู่ข้างในอยู่นะเขาอยู่ด้านในเขาอยู่ด้านในเขาเดินออกด้านนอกเออ
กระบนกระบนกระบน
ไปครับไปครับไปครับ เออเออเออเหนื่อยเออ เหนื่อยจังเบย
เดี๋ยวพี่คิวฮิวตัวเองเลยนะพี่
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องพยายามวางไม้กระดกให้อเลน
ได้เลย
อเลนเดี๋ยวพี่ไปเก็บไอ้นี่ให้
เอออารมณ์แล้วเดี๋ยวพี่ฮิวแป๊บงั้นพี่ขอฮิวตัวพี่เองแป๊บ
ฮิวเลยพี่ฮิวเลย
ผู้เยาว์เขาห้ามกินกินแอลกอฮอล์น่ะ
ใช่ ฝั่งเราเฟสแรก
โอเค
ฝั่งนู้นเฟสสอง
โอเค โอเคเอายัง
ยังยังยังหนูฮิวหนูชิวอะไรวะฮิว ฝั่งนู้นเฟสสองได้อยู่
โอเค
เลยนั่งนาน
พี่ไม่มีลักบี้ไม่มีอะไรครับ พี่มีนาฬิกาสั่งจองไว้ให้ก่อน โอเค พี่สั่งจองไว้ให้แล้วนะ
น้องซื้ออะไรไม่ได้ต้องจากปืนแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ย ออกไปไม่ได้อ่ะ
แป๊บนึง พี่ก็ไม่มีไม่มีของว่ะแต่พี่มีไม้กระดกให้เราว่ะ
มาพี่ไปด้วย
เห็นเห็นพี่ไหมมาพี่มา
ทันเฟรมเนี่ยน่าจะไม่ทันอ่ะพี่พี่ต้องยื้อก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวยื้อเดี๋ยวยื้อเดี๋ยวยื้อ
ยื้อให้ ไม้กระดกนะเนี่ย
ได้เลย
ก่อนถึงไม้กระดกมีนาฬิกานะ
โอ้ยโดนไม้
ยื้อยื้อยื้อ
ยื้อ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 ก่อนถึงไม้กระดกมีนาฬิกา
เอาเสียเพลงหายอีก
มาพี่คิว
ไป ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย โอเค
ไม้กระดกพี่มีนาฬิกาโอเคไปเลยลูก
วู้ฮู้ไปด้วย
เดี๋ยวพี่ออกประตูเด้อ
let's go
ครับพี่พี่เบิร์ดครับเขาตีรันเขาตีรัน
โอเค โอเค ยังพอมีเวลายื้อ
สวยครับ
อย่าอย่าหลอกไม่เนียน
เดี๋ยวรันเอาเอาลูกล็อบบี้ให้เลนเดี๋ยวให้เดี๋ยวรันมีตังค์อยู่
เขาตามตูดมาแล้ว เลนระวังข้างหลัง
ตูดตูด
ฝั่งนู้นตายฝั่งนู้นตายฝั่งนู้นตายเลนสู้สู้
พุดะ พี่กดพี่กด พี่กดเล่นพิว
เออฝั่งนู้นตาย
เอ๊ะ ตาย ตาย ตายเออกดตัวทอง
เอาออกไปอย่างเยอะเลย
น้ำหอมน้ำหอมร้อยศพน้ำหอมร้อยศพ
ตานี้กูโคตรแกงราชา ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ